และดูน่าทานข้าวมากขึ้น
ครับ ใช่แล้วครับครับ
นะคะ เป็นไงคะคุณเป็ดจาก layout ที่ได้ชม before and after ตอนนี้ถูกใจขนาดไหนคะต้องเรียก
นี่ฮะ
เรียก
ว่าถูกใจเลยเพราะเห็นนั่งยิ้มตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าให้คะแนนเต็ม10นี่อยากให้10กว่าเลยนะ
ให้
โอ้ให้
คะ
10 กว่า
10 กว่า
ค่ะ
เลย
เลยโอ้
ค่ะ
แบบว่า A
โห
ให้เกิน 10 เลย
บวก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 เลยอ่ะ
ตบมือให้ทีมงานด้วยนะครับ
ใช่ใช่บวกบวกเลย
ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่าคือถูกใจมากค่ะคืออย่างที่บอกอะค่ะว่าบ้านหลังเนี้ยเราอยู่มานานแล้วอะค่ะกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
25 ปีแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะโชว์รูมนี่จะสามารถทำให้มันดูร่วมสมัยแล้วก็คือเราเห็นแล้วเราก็ตื่นเต้นนะคะว่าไม่คิดว่าบ้านเรานี่จากเดิมที่เราว่าแคบๆเนี่ยจะสามารถทำให้ดูมีพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ดูกว้างขวางขึ้นเยอะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะในการอยู่บ้านหลังนี้ร่วมกันด้วย
ครับ ครับโอเคครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเป็ดมากนะคะที่มาออกรายการกับเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเกดมีเสื้อสวยๆจาก
ครับ
ครับผม
โชว์รูมนะคะ
ครับ
ลองนำไปใส่นะคะ
ครับ
เอาไปให้คุณพ่อใส่ด้วยก็ได้นะคะ
นี่ครับผม โอ้จะใส่ตอนที่ทำกระเพาะปลานี่เท่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแคตตาล็อกจาก Home Decorative Products
นี่ครับ ตัว
ครับ
นะคะ
ฟิวฟอร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะฟิลฟอร์นี่เอาไป
อุปกรณ์ต่างๆตัวฟิลฟอร์นะครับครับ
ดูได้เลย
ค่ะขอบคุณ
ครับ
นะคะแล้วก็
มากๆเลยค่ะ
เป็นบรูชัวร์จาก AP นะคะซึ่งเข้าไปดูโครงการดีๆได้นะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
หรือเข้าไปที่ www.ap-thai.com ค่ะอันนี้ก็มอบให้ดูนะคะไปชมเล่นๆได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ครับผมนะสำหรับคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมที่แบบว่าอยากจะได้แบบนี้ครับได้ทั้งแฟนบ้านนะครับได้ทั้งของที่ระลึกจากรายการเรานะครับง่ายๆครับแค่ติดต่อเข้ามานะครับทางนี่เลยครับเว็บไซต์ต่างๆของเรานะครับรวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
0818802230 นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละครับคนเรานะครับต้องอยู่ด้วยกับเพื่อนนะฮะวันนี้ผมมีเพื่อนดีๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมของเรารู้จักนะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ครับ
ครับเป็นเพื่อนกับคนทุกคนที่รักการตกแต่งบ้านนั่นคือมิสเตอร์โฮมเองวันนี้นะฮะมิสเตอร์โฮมนะครับจะพาไปดูนะครับของสวยๆนะครับคุณภาพดีๆนะฮะไปดูกันครับ
อืม ค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์โฮมกันอีกครั้ง และแน่นอนพบกับผมเมื่อไหร่ ก็จะต้องมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเลือกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ มาใช้ในการตกแต่งแนะนำกันเป็นประจำ ในปัจจุบันนี้นะครับ เราจะดูแค่ความสวยงามของอุปกรณ์เพียงอย่างเดียวคงไม่พอซะแล้ว เพราะเราจะต้องดูวัสดุที่ใช้ผลิต ความคงทน และความปลอดภัยในการใช้งาน วันนี้ผมมีตัวอย่างของโรงแรมชื่อดัง ที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Modern Form Home Decorative Products ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ชื่อเทพรัตน์ทยานนท์ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Resident Manager นะครับที่ Viva Garden ดีไซน์ภายนอกของอาคารนะครับ เราเน้นในส่วนของเป็นหัวนกนะฮะซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ความโดดเด่นที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความกว้างของห้องพักในแต่ละชนิดที่เรามีนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในห้องพักที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยก็มีความเพียบพร้อมนะครับสำหรับผู้พักอาศัยทุกท่านครับ ปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องของธุรกิจการแข่งขันของโรงแรมเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะเราก็เล็งเห็นถึงความสะดวกสบาย แล้วก็คำนึงถึงความทันสมัยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก เพราะเหตุนี้นะครับเราถึงเลือกอุปกรณ์ของ Modern Form Home Decorative ประตูห้องพักของที่ Viva Garden นะครับเราได้เลือกใช้มือจับประตูแบบก้านโยกสแตนเล่ของ Modern Form Home Decorative ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับทำจากเหล็กที่มีคุณภาพดีนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็มีอุปกรณ์ล็อกที่แน่นหนาผ่านการทดสอบการเปิดปิดล็อกมากกว่า 200,000 ครั้งนะฮะแล้วก็ได้รับมาตรฐาน EN Standard ด้วยครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับทางโครงการ Viva Garden ก็เลือกใช้บานเฟรมอลูมิเนียมพร้อมมือจับในตัว จึงให้ได้ทั้งความสวยงามนะฮะทันสมัยโดยไม่ต้องใช้มือจับครับ ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับเราก็คำนึงถึงวัสดุที่ต้องใช้แล้วฮะแล้วก็มีคุณภาพ มีความแข็งแรงทนทานนะครับเราเลือกใช้อุปกรณ์กลูมจาก Modern Form Home Decorative ซึ่งทำจากวัสดุ Zinc Die Cast นะครับซึ่งไม่เป็นสนิมครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับมีระบบ back check ป้องกันไม่ให้ตัวบานประตูกระแทกกับผนังนะฮะซึ่งยืดอายุการใช้งานของประตูนะครับและยังสามารถปรับระดับจังหวะของการเปิดปิดได้ตามต้องการ ทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้รับความปลอดภัยอย่างสูงสุดครับ
เห็นบอกเลยว่าน่ารักอ่ะนะครับ โอ้โห น่ารักจริงๆนะฮะคุณ
ครับ
มิสเตอร์โฮมของเรานะครับเป็นเพื่อนที่ดีกับคนที่รักการตกแต่งบ้านนะครับถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
ใครอยากจะเจาะลึกนะครับว่าวันนี้อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับบ้านเฟียมอยากจะรู้เรื่องกับบ้านเลื่อนอะไรเงี้ยครับบอก
อ่า
บอก
มาเลยครับ
อุปกรณ์ต่างๆ
ได้หมด
เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมเคลียร์ให้เขารู้ทุกอย่างนะครับ
ได้หมด ครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เหมาะมากเลยนะคะเพราะคำถามจากทางบ้านเนี่ยนะคะก็มาจากมิสเตอร์โฮมเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่คนละโฮมกันนะคะ
ใช่ครับ
อ้าว
ใช่ครับเขาชื่อ
อันนี้เป็นมิสเตอร์โฮมที่ติดตาม
คือคนทางบ้านที่ชื่อโฮมอ๋
โฮมนะ
มิสเตอร์โฮมจากทางบ้านนะ
อ
ครับ
คะที่ติดตาม EQ นะคะพี่ตุ๊กแบบว่าเปิดทีวีตอนคืน
ครับ
Five Live ก็เจอ
อืม
นี่ปาปาลัส
EQ
ครับ
ซี่เปล่า
เออ
นั่นหรือเปล่า
ใช่เปล่าพี่นะฮะ
หรือว่าเป็นแฟนคลับ
เอาละครับวันนี้คุณโฮมมีปัญหาอะไรบ้างนี่นะครับเดี๋ยว EQ ตอบให้ในช่วงนี้ครับ Get Idea ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยครับวัยรุ่นนะครับอายุสักแบบตั้งแต่บางคนก็ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะชื่นชอบการตกแต่งบ้านนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอเริ่มจะแบบว่ามีรายได้นะฮะเหมือนผมเนี่ยก็จะอยากจะตกแต่งบ้านนะครับซึ่งคุณโฮมเนี่ยเป็นหนึ่งคนซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่กับครอบครัวนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
มีบ้านนะครับเป็นบ้านเดี่ยวสวนเนี่ยสวยเลยคุณแม่แต่งไว้นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมักจะยึดครองพื้นที่ชั้นล่างบริเวณติดกับสวนเพราะว่าเป็นคน
ครับ
อืม
เนี่ยชอบใจป้ำครับเป็นป๋า
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจัดปาร์ตี้บ่อยครั้งนะฮะ
ฝาตรงไหน อ่า
ศุกร์เสาร์นะฮะจะมีปาร์ตี้อยู่ที่บ้านเพราะไม่ชอบออกไปข้างนอก
ครับ ปาร์ตี้อะไรครับอีคิวพูดให้ชัดๆครับ
เป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวครับ
บาร์บีคิวนะครับนะไม่ใช่
อ๋อบาร์บีคิวโอเค
บาร์บีคิว
แบบของเพื่อนพี่เกสนะครับ
บาร์บีคิวค่ะ
ไม่ใช่ฮะ
นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ปาร์ตี้บาร์บีคิวนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอยากจะได้ที่ที่มันแบบว่าอากาศโล่งหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
<chuckles>
โปร่ง
คือเหมือนกับว่าประตูเนี่ยมันเปิดได้แค่บานเดียว
อ๋อ
เวลาที่บางทีเนี่ยเขาเนี่ยอยากจะย่างแบบในบ้านเลยนะฮะเพราะว่า
อ๋อ
ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดได้อากาศถ่ายเทดีมากเพราะว่าสวนเนี่ยสวยจริงๆคุณแม่จัดไว้ให้นะฮะ
โอ
อ๋อค่ะ
จะทำยังไงดีนะครับกับผนังด้านนี้นะครับคือประตูมีแค่บานเดียวเท่านั้นเองครับพี่ตุ้มแก้ปัญหายังไงดีครับ
เค
นั่นเลยค่ะ
โอ้โหตรงนี้เนี่ยต้องมีรูปมาไหมอีกทีว่าประตูเนี่ยเป็นลักษณะยังไง
นี่ครับประตูเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ฮะรูปเป็นแบบนี้เลยครับพี่ตุ้มครับ
อ๋อเพราะอย่างนั้นเนี่ยพี่ว่าง่ายครับเพราะว่ามันเป็นบานเลื่อนอยู่แล้วแต่บังเอิญเนี่ยบานเลื่อนสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ เปิดอย่างนี้
50-50
ฟิก
อ่า
คือเลื่อนพลิกด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งเลื่อนได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับหรือไม่ก็เลื่อนสลับกันก็ยัง50อยู่ดี
ใช่
ก็คือมันสลับไปยังไงมันก็เปิดได้50นะครับคำแนะนำง่ายๆนะครับเปลี่ยนลักษณะของบานเลื่อนใหม่เป็นลักษณะ
ค่ะ
ครับ
บานเลื่อน3ตอน
ครับ
นะครับมันก็จะทำให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บานแรกเลื่อนมามันก็จะมาแปะอีกบานหนึ่งให้มัน
ครับ เกี่ยวกันไป
ต่อเนื่องกันไปนะครับเป็นเกี่ยวกันไปจนถึงบานสุดท้าย
อ่า
ครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้พื้นที่ที่มันเปิดได้เนี่ยมีมากกว่าเป็น2 ต่อ 1 นะครับก็จะทำ
ครับผม
อืม
ให้การถ่ายเทอากาศดีขึ้น
ค่ะ
ดีครับ
ถ้าแค่นั้นยังไม่พอ
ยังไม่สะใจคุณโฮมฮะ
ยังไม่พออีกเหรอคะ
ยังไม่สะใจ นะครับเราก็มีอุปกรณ์อีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
คือ
ครับเขาเรียกว่าเป็นบานเฟียมนะครับเป็นอลูมิเนียมบานเฟียมเหมือนกันนะครับ
บานเฟียมนะครับ
อ๋ออย่างนี้เลย
ก็คือสามารถพับอย่างเงี้ยปึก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 แล้วก็ชิดได้เลยตรง
ค่ะ
ครับ
นี้ก็คือเปิดได้เกือบจะเรียกว่า 100% นะครับ
ใช่ครับแต่บานเฟียม
เต็มที่เลย
นะฮะ
เนี่ยจะใช้พื้นที่ตรงที่มันพับนิดนึงคือด้านหน้า
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ถูก
ตอนที่มัน
ปึ๊บปึ๊บ
ต้องครับ
กำลัง
ปึ๊บปึ๊บ
ตรงนี้ก็จะทำให้คุณโฮมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ได้พื้นที่การเปิดออกสู่อากาศเนี่ยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เขาเรียกว่าปาร์ตี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมากีดขวางละเพื่อนฝูงอยู่ข้างในใครจะนั่งข้างในใครจะ
ครับ ครับ ครับ
enjoy ข้างนอกก็สามารถเชื่อม
ค่ะ
space ได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ
รวดเร็วค่ะ ค่ะ
The Address สุขุมวิท 28 จาก AP ครับ
ครับผม
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆและหล่อๆนะคะจาก FQ&L และ
ครับ
Gap ค่ะ
ครับ
ต้องนะครับอ่ะสัปดาห์หน้านะครับจะบอกโจทย์นิดนึงว่าเป็นเพื่อนผมเองนะครับคือตอนนี้เนี่ยพอโตปั๊บมีรายได้บางคนชอบรถสปอร์ตบางคนชอบรถเก๋งชอบรถ
ครับ
อื
ตู้แต่เพื่อน
ครับ
ม
ผมคนนี้ชอบรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ครับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆที่มันสวยๆฮะ
โห
ครับ
ต้องเป็นดีเจแน่เลย
ใช่นะครับแต่ว่ารถเขานี่นะครับบอกได้เลยว่าคือเวลาจอดเนี่ยเขาไม่อยากให้ฝุ่นมาเกาะแล้วเขาอยากจะ
ครับ
อย่างนั้นเลย
ดูรถเขาตลอดผมเลย
ครับ
อืม
อยากจะให้เรามาออกแบบนะครับบ้านนะครับที่สามารถจะดูรถนะฮะวันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ก่อนแต่คุณผู้ชมดูแล้วอาจจะ
ครับ
adapt ไปเป็นรถเก๋งของคุณผู้ชมก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
สัปดาห์หน้าครับได้ดูกันแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับเรา3คนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลาละครับ